เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดเรื่องของขบวนการขโมยรังนกนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยทางผู้ช่วยผบ.ตร.ก็มีการแถลงข่าวการจับกุมขบวนการดังกล่าวซึ่งจากการแถลงข่าวเนี่ยระบุว่าสามารถจับกุมได้แล้ว16 คนแต่ว่ายังมีเหลือที่ยังหนียังลอยนวลอยู่นะครับ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลครับผู้ช่วยผบ.ตร.ได้แถลงถึงความคืบหน้ากรณีบริษัทสยามเนส 2022 จำกัดครับซึ่งเป็นเจ้าของสัมปทานรังนกอีแอ่นบริเวณหมู่เกาะ 4 เกาะ 5 อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงครับร้องเรียนว่าหลังจากเข้ารับมอบพื้นที่สัมปทานเก็บรังนกเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับแล้วพบว่ามีการลักลอบเข้าไปเก็บรังนกบริเวณดังกล่าวทำให้ลูกนกตายจำนวนมากสร้างความเสียหายต่อบริษัทผู้รับสัมปทานเป็นจำนวนเงินมูลค่าหลายพันล้านบาทครับ ในขณะนี้ได้ส่งสำนวนขอศาลจังหวัดพัทลุงอนุมัติหมายจับผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด 17 คนนะครับแบ่งออกเป็นผู้เก็บรังนกเนี่ย6 คน ก็ดำเนินการในข้อหาร่วมกันเก็บรังนกที่มีอยู่ตามธรรมชาติบนเกาะหรือในที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินโดยไม่ได้รับสัมปทานจากคณะกรรมการร่วมกันเข้าไปกระทำการใดๆบนเกาะหรือในที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินที่มีรังนกอยู่ตามธรรมชาติอันเป็นหรืออาจเป็นอันตรายแก่นกอีแอ่น แล้วก็รวมไปถึงร่วมกันเก็บทำอันตรายหรือมีไว้ในครอบครองซึ่งรังของสัตว์ป่าคุ้มครอง ข้อหาล่าสัตว์ป่าหรือเก็บหรือทำอันตรายแก่รังของสัตว์ป่าในพื้นที่ที่รัฐมนตรีประกาศเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าก็โดนไปหลายกระทงนะครับในจำนวนนี้มี2คนครับเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็ถูกแจ้งข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเป็นเจ้าพนักงานสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐสมาชิกสภาจังหวัดหรือสมาชิกสภาเทศบาลเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบซึ่งทั้ง6คนเนี่ยถูกจับหมดแล้วนะครับ นอกจากนี้ครับศาลจังหวัดพัทลุงยังได้มีการอนุมัติหมายจับเพิ่มอีก11คนตอนนี้จับมาได้เกือบครบแล้วนะครับที่เหลืออยู่ตอนนี้เหลือคนเดียวฮะ ที่เหลืออยู่คือนายสุธรรมขุนล่ำอายุ48ปีที่ยังหลบหนีอยู่ รวมขณะนี้จับกุมผู้ต้องหาได้แล้ว16จาก17คนนะฮะ โดยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ท่านบอกว่าหลังจากนี้จะต้องสืบสวนไปให้ถึงตัวผู้บงการผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดครับแล้วก็เตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับเพิ่มเติมด้วยพร้อมยืนยันว่าคดีนี้จะต้องทำอย่างตรงไปตรงมาครับและก็ยืนยันว่าจะกวาดล้างกระบวนการขโมยรังนกนี้ให้ได้ทั้งหมดและจะไม่มีการขโมยรังนกในพื้นที่จังหวัดพัทลุงอีกต่อไปครับ
ในส่วนการดำเนินคดีไม่ต้องกังวลนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่รัฐนะครับหรือเจ้าที่ในส่วนไหนก็ตามนะครับคำว่าเจ้าที่รัฐเนี่ยวันนี้ที่เราจับก็คืออสถูกไหมครับนะอาสาสมัครรักษาดินแดนนะครับ ก็ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องนะครับนะผมก็ยังไม่อยากเอ่ยต่อวันนี้นะครับนะไม่ต้องกังวลใจบังคับใช้กฎหมายโดยใช้กฎหมายเดียวทั้งหมดนะครับถ้าไม่ทำอย่างนี้นะครับต่อไปประชาชนจะไม่เชื่อถือนะครับความคลางแคลงใจก็จะมีตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องทำให้เป็นตัวอย่าง นะแล้วชาวบ้านเนี่ย หลังจากปีนี้ไปเนี่ยนะครับวันนี้นะครับผมต้องเรียนเลยว่าการดำเนินคดีวันนี้ต้องให้ถึงตัววงการนะเพราะอะไรครับเพราะว่าวันหน้าวันหลังเนี่ยจะได้ไม่มีใครกล้าไปเก็บรังนกอีกนะครับแล้วการเก็บรังนกเนี่ยก็จะต้องมีรายได้เข้าแผ่นดินโดยชอบด้วยกฎหมายเสียที
โดยท่านบอกว่าคดีนี้พยานหลักฐานเนี่ยแน่นหนาครับมีการสอบพยานไปกว่า200
ค่ะ
ปากนะฮะรวมทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่เก็บได้ไม่ว่าจะเป็นถ้ำในเรือรังนกหรือว่าอื่นๆจนสามารถติดตามแล้วก็จับกุมตัวคนร้ายได้สำเร็จนะครับ
ครับ
ก็ชัดเจนตามที่แถลงเมื่อวานนี้สรุปว่าเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆ
ค่ะ
2 ราย
ครับ
อืม
เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าถูกตั้งข้อสังเกตว่าถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐแล้วเนี่ยเหตุการณ์จะเกิดขึ้นได้ยังไง
จะเข้าไปได้ยังไง
แน่นอนทางเข้าออกของถ้ำทางเดียว
อืม
ใช่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีคนเฝ้าถ้ำด้วยซึ่งก็
อืม
ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยแหละ
ค่ะ
ถ้าไม่เกี่ยวข้องใครจะเข้าไปและใครจะออกแล้วก็ไปเผารังนกในถ้ำเหล่านี้ได้เป็นไปไม่ได้จริงๆ
ครับ